การที่จะเข้าใกล้พระพุทธเจ้าหรือคำสอนของท่านเนี่ย พวกเราต้องไปวัดไหมคะ
คือ ถ้าเป็นในครั้งพุทธกาล การไปวัด หรือที่ที่มีพระอยู่เนี่ย ก็จะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นวัดไหน
ค่ะ
นะ นั้นเอาตั้งแต่ พื้นฐานเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าพระในครั้งพุทธกาลเขาพูดออกไป เขาจะพูดว่าพระศาสดาพูดอย่างนี้ นะพระตถาคตตรัสอย่างนี้ เมื่อเราไปถามท่าน เราก็จะได้ยินได้ฟังคำศาสดาเหมือนกันทั้งหมด
ค่ะ
ข้อมูลมาจากแหล่งเดียวกันคือพระเจ้าองค์เดียว
ค่ะ
นะบอกสอนสาวก จะสอนเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าจึงตรัสว่าสาวกกับเราพูดตรงกัน
ค่ะ
ไม่กล่าวผิดเพี้ยนหรือกล่าวขัดแย้งกัน การไป10 วัด100 วัดในครั้งพุทธกาลก็จะไม่มีข้อแตกต่าง เหมือนกันหมด
อืมค่ะ
นะหลักการปฏิบัติการเดินจงกรมนั่งสมาธิวิธีการทำในใจหลักธรรมต่างๆเหมือนกันเป๊ะทุกบทพยัญชนะ แต่พอมาในปัจจุบัน ถามว่าเราไปวัด เราก็จะเริ่มได้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะนั้นเราก็ต้องไป ในที่ที่เขาถ่ายทอดคำศาสดา
ค่ะ
หรือถ้าเราไปแล้วเราก็ช่วยเอามาตรวจสอบกับคำศาสดาด้วยอีกชั้นหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะไปแล้วท่านจะถ่ายทอดคำศาสดาหรือเปล่า ไม่เป็นไร เพราะผู้เจ้าบอกว่าเธออย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านคำเขาเราไม่รับรองไม่คัดค้านคำที่เราฟังมาแล้วเราก็เอามาตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยของพระตถาคต อาตมาจึงอยากให้ ชาวพุทธเนี่ย มีหนังสืออย่างนี้ นะจากพระโอษฐ์ พุทธวจนะอย่างเงี้ย ไว้เป็นประจำ
ค่ะ อืม
ทุกบ้านทุกหลังเพราะนั้นเราแจกตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นชาวพุทธต้องรู้ว่า นี่เหมือนไบเบิลของชาวพุทธ
ค่ะ
คำศาสดาล้วนๆเวลาฟังคำใครมาก็ตามตรวจเลยพุทธเจ้าบอกให้ตรวจสอบกับหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นใช่ไหม
ค่ะ
นั่นนี่คือสิ่งที่ชาวพุทธต้องศึกษาคำศาสดาทั้งหมด เสียเวลาแล้วต้องเสียเวลากับศาสดาไม่ใช่ไปเสียเวลากับคนอื่นอย่างเนี้ย
อืม
นั้นถ้าเรา ไปวัดวาอารามนะหนึ่งก็เพื่อ ถวายทาน เพื่อยังอายุของท่านให้พอเป็นไป
ค่ะ
นะเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ เพื่อทำให้พระศาสนาเนี่ยมีผู้นำอยู่ตั้งมั่นอยู่ได้
ค่ะ
นะ ท่านเป็นเนื้อนาบุญของเรา นะเพราะฉะนั้นการเข้าไป ที่เรามีจิตเลื่อมใสในท่าน อานิสงส์คือเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์
ค่ะ
การจำแนกแจกทานเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ การละความตระหนี่ในขณะที่เราจำแนกแจกทานเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่
ค่ะ
การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง
ค่ะ
นะ ส่วนการได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่แต่ธรรมะนั้นต้องเป็นธรรมะที่เป็นของพระศาสดา
ค่ะ
อย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ปัญญาขึ้นมาก็คือ ต้องฟังธรรมะอย่างนี้นะแต่เป็นธรรมดาที่ <coughs> การทรงจำของสาวก ไม่ได้ 100% กันทั้งหมด
ค่ะ
เพราะนั้นพระเจ้าจึงแบ่งกลุ่มของพระอริยบุคคลที่ บางกลุ่มบรรลุแล้ว สอนไม่ได้ ไม่รวยลาภบางกลุ่มบรรลุแล้วสอนได้รวยลาภ บางกลุ่มบรรลุแล้วสอนได้ด้วยรวยลาภด้วย
ค่ะ
นะหรือบางกลุ่มพอตัวเพื่อตัวเองไม่ได้พอตัวเพื่อผู้อื่นเพราะเป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำไม่ดี
อืม
วาจาไม่ไพเราะสละสลวยไม่สามารถอธิบายให้ชาวเมืองเข้าใจได้
ค่ะ
นะนี่เรียกว่าไม่พอตัวเพื่อผู้อื่น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่พอตัวเพื่อผู้อื่นก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายทอด
อ๋อค่ะ
แค่นั่งอยู่เฉยๆนะก็เป็นบุญแล้วนะแค่เขาเอาอาหารมาให้
อืมค่ะ
เขาเลื่อมใสกราบไหว้ เขาก็ได้บุญแล้วเขาได้อานิสงส์แล้วใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะ อ๋อพระพุทธองค์นี้ตรัสแบ่งไว้เลย
อือฮึ
ว่า สาวกของพระองค์เนี่ยถ้าในเรื่องของการ ปฏิบัติแล้วนำมาสอนจะแบ่งเป็นสี่แบบอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
อ๋อถ้าพระสมมุติว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมพระพุทธองค์เราไปพบกราบไหว้นี่เราได้บุญแล้วเหรอคะ
ได้บุญแล้ว
ท่านอาจารย์คะท่านพูดมาถึงตอนนี้ว่าคนไปวัดเนี่ย
อ่าฮะ
ในส่วนที่บอกว่าบางคนเข้าไปเพื่อไปถวายทานบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วฟังท่านพูดว่าถวายทานเนี่ยถ้าละตนีได้อย่างโน้นละนั่นได้อย่างนี้ ฟังไปดิฉันเข้าใจว่าคนเข้าไปในวัดเนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นส่วนไม่ใหญ่ก็ได้เข้าใจผิด
อือฮึอือฮึ อืม
คือเวลาไปถวายของพระเนี่ย
อือฮึ
คิดในแง่ได้ก่อนคิดในแง่ให้ค่ะท่านคะ คือคิดว่าเราต้องได้บุญ
อ่าฮะ อือฮึ
<laughs> อย่างนี้เราจึงควรไปถวายทาน ด้วยวิธีอย่างใดด้วยความคิดอย่างไร
อือฮึ
จึงจะทำให้เราได้อานิสงส์จากการถวายทาน จริงๆค่ะ
การ ได้อานิสงส์จากการถวายทานให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ก็คือต้องละความตระหนี่ไง เพื่อการละความตนีละความเห็นแก่ตัวละความยึดมั่นในวัตถุเข้าของฝึกเสียสละจาคะเสียสละใช่ไหม
ค่ะ
เราต้อง ฝึกมองว่ากายนี้ไม่ใช่เราแต่นี่ยังของเรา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 อยู่เลย
ค่ะ
มันจะละได้ไหมเนี่ยพระเจ้าจึงตรัสว่าจิตที่ตระหนี่เกินไปยากที่จะเข้ามรรคผล
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องฝึกละความตระหนี่ก่อน
อ๋อต้อง ค่ะแล้วสมมุติว่าไปเนี่ยไม่ได้ไปด้วยความตนีก็ไปอยากให้อะแต่ในขณะที่อยากถวายเนี่ยก็อยากได้ด้วย
อือฮึ
คือคิดในใจเลยเออฉันเอาอันนี้ไปถวายพระดีกว่าแล้วฉันจะได้บุญอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นลักษณะของ <coughs> สิ่งที่ เนื่องด้วยบุญและบาปเนื่องด้วยอาสวะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นความถูกต้องในระดับของโลกไม่ใช่เป็นความถูกต้องในระดับโลกุตระ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลาเรารักษาศีลห้า คนหนึ่งรักษาศีลห้าหรือทำบุญในแบบคิดอย่างนี้อยากได้บุญแต่คนหนึ่งรักษาศีลห้านะเพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์ผุดผ่องทางกายวาจา
ค่ะ
เพื่อนำไปสู่ความบริสุทธิ์ของจิต <coughs> อันนี้เป็น แบบโลกุตระแล้ว เพราะฉะนั้นตัวมรรคแปดเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะพวกเนี้ย จะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่เนื่องด้วยอนาสวะยังเนื่องด้วยบุญและบาปนะ
อนาสวะเนื่องด้วยบุญและบาป
ยังเป็นไปด้วยกับโลกนะเพราะยังพอใจในบุญได้มาซึ่งบุญแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นไปในแบบโลกุตระแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือไม่เอาละบุญบาปอะไรฉันไม่เอาฉันทำดีเพื่อทำดีเพื่อชำระจิตฉันให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนได้เนี่ยได้เหมือนกันทั้งผู้หวังและไม่หวังซึ่งพระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษเนี่ย <coughs> ต้องการน้ำมันแล้วก็เอาเมล็ดงามาคั้น ตราบใดที่มือเขายังคั้นอยู่เขาต้องได้น้ำมัน ถึงแม้เขาไม่หวังแต่มือเขาคั้นเขาก็ต้องได้ถึงเขาหวังมือเขาคั้นเขาก็ต้องได้
ค่ะ
พระเจ้าจึงตรัสว่าตัวสร้างเหตุเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
ถ้าเหตุเราสร้างจะหวังหรือไม่หวังก็ตามผลต้องได้แน่นอนพระเจ้าบอกศรัทธามาก่อน
อ๋อต้องศรัทธามาก่อนถึงจะได้อานิสงส์มากศรัทธาบวกกับไม่ตนีอย่างนั้นหรือไงคะ
นะใช่ใช่ สัตใช่มีศรัทธามีการไม่ตระหนี่
ค่ะ
นะ ทานที่ได้มาบริสุทธิ์ตัวเองศีลดีบริสุทธิ์ด้วยผู้รับบริสุทธิ์นี่ อานิสงส์ของทานนะมันก็เต็ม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 เปี่ยมขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อค่ะ ถ้าหากว่าอยากให้อานิสงส์ของทานเต็มเปี่ยม
อืม
เราต้องมีศรัทธา
อืม
เราต้องถวายไปบริจาคไปด้วยความคิดที่ไม่ตระหนี่
อ่าฮะ
ทานที่เรานำมาถวายต้องดี
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเป็นของที่เขาบริจาคให้คนอื่นแล้วมันอยู่ในการดูแลของเราแล้วเอามา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ต่องี้ไม่ได้ใช่ไหมคะถือว่าทานไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าคะ
ก็ได้นี่เราไม่ได้ขโมยมา
อืมค่ะ
ที่ไม่ดีคือเราไปขโมยเข้ามาแล้วเอาเราสิ่งที่ขโมยมาให้
อ๋อค่ะ ศีลเราดีจะดีนะคะแต่ที่สำคัญอีกอย่างคือผู้รับ
นะ ใช่
จะต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์
ก็จะได้อานิสงส์มาก
ได้อานิสงส์
ผู้รับไม่บริสุทธิ์ก็ได้อานิสงส์เหมือนกันแต่จะได้น้อยลง
คือไม่มีเสียนะคะมีแต่ได้
ไม่มีเสียมีแต่ได้
ค่ะเพียงแต่ว่าได้มากได้น้อย
จะได้ ถูกต้องได้มากได้น้อย
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะมีคำถามนะคะสองคำถามค่ะคำถามแรกอย่างเช่นเราจะถวายอาหารพระเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
ก่อนถวายเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าเราต้องจบหรือว่าเราต้องตั้งเจตนาหรือว่าสมมุติว่าเราทำอาหารเนี่ยเสร็จแล้ว ใส่จานเสร็จเรียบร้อยเราก็ยกถวายเลย กับการที่บอกว่าเอ๊ะไม่ได้นะจะต้องจบก่อนจะต้องตั้งเจตนาก่อนว่า สิ่งที่เราจะ แบบนำมาถวายเนี่ยเราจะอุทิศบุญกุศลให้กับใครอะใครถ้าเผื่อเราไม่ต้องจบแล้วเราก็แบบถวายเลยตรงนี้เนี่ยจะเกิดอานิสงส์ไหมคะ
อือฮึ
ค่ะนี่เป็นในคำถามที่หนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ในคำถามที่สองถ้าเผื่อเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยประเพณีจีน เขามีการไหว้เจ้าถ้าเราเอาของที่เราเนี่ยไหว้เจ้าแล้วเอาไปถวายพระเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มีผิดอะไรไหมคะ
อ่าฮะ อันดับแรกอะไรนะเกี่ยวกับว่าเราต้อง
จะต้องจบ
จบไหมอะไรไหมการจบการอะไร
จบกับไม่จบได้บุญต่างกันไหมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มันก็ไม่มีพุทธวจนะตรงนี้นะพุทธเจ้าตรัสก็คือเจตนา ยังมีเจตนาไหมล่ะ ซึ่งเจตนามันไม่ต้องรอมายกมาทำการกระทำทางกายอะไรก็ได้แค่ใจ เสียสละอยากจะให้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วที่ใจ นะ ใจคนนั้นต้องการให้ไหมล่ะมีศรัทธาอยากจะให้ไหมล่ะหรือไม่มีศรัทธาเลยเขาวานเอามาให้เอามาอย่างนั้นอย่างเงี้ย อานิสงส์ก็ได้น้อยลงไปน้อยลงไปตามลำดับเนี่ยเป็นแค่ผู้สื่อผ่านผู้ส่งผ่านเท่านั้น ใช่ไหม เหมือนบางคนเมียทำอาหาร ผัวเอามาให้ใช่ไหม แต่ผัวมีศรัทธาไหมล่ะ อย่างเงี้ยหรือว่าทำมันไปเมียใช้ ไม่ได้อยากเอามาให้เลย
อืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อานิสงส์ตรงนั้น
อืม
ใช่ไหม
อืม
นะ
และเจ้าก่อนกับพระก่อนนะคะ ถวายอาหารที่ไหว้เจ้าแล้วค่ะท่าน
ถ้าไปไหว้เจ้า
ถ้าไปไหว้เจ้าอาหารมันก็เหมือนกับโยมเอาอาหารไปตั้งไว้เนี่ยใช่ไหม แมงวันก็บินตอมหมามาเลียอะไรต่ออะไรแล้วโยมก็เอาอาหารนั้นเนี่ย ไปให้คนอื่นเขากิน ต่อนะโยมก็พิจารณา ขนาดอาหารที่เดินบิณฑบาตเนี่ยอาตมายังเห็นเลยบางบ้านเขาก็วางไว้กับดินหมาก็มาเลียถุงอาหาร
อ๋อ
เลียแงบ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 เสร็จแล้วเขาก็ไปหันไปทำกับข้าวไม่รู้เรื่องเราก็ยืนดูไป
อืม
<laughs> ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็หยิบเอาอันนั้นมาใส่บาตรเราใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็รับไป
ก็ต้องรับ
ใช่ไหม
โดยนัยยะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไร
อ่าฮะ
ค่ะเพียงแต่ว่าการเอาไปวางตรงนั้นมันก็อาจจะ ผ่านกาลเวลามันทำให้เกิดสิ่งสกปรกเข้าไป
บูดบ้างอะไรบ้างสกปรกบ้างนะท้องร่วงบ้างอะไรบ้าง
คือสำคัญที่มันทำให้ศรัทธาเราเต็มที่หรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าฮะ